นี่จะถามเรื่องลูกอยู่เนี่ย
โอ้ยปวดหลัง
อุ๊ย
อ่า
อ้าวล่าสุด
เอาว่าละเอายังไงคะวันนี้
ลูก
วันนี้ลูกชายไปไหน
ใช่ครับ
ลูกชายไปไหนวันนี้
ว่ายน้ำอยู่ครับ
ปล่อยเกาะกลับ
<laughs>
แกต้องเรียนว่ายน้ำพอดีแกต้องไปฮ่องกง
ไปให้
อ๋อมีอ๋อเรียนว่ายน้ำเหรอ
วันนี้วันนี้เรียนว่ายน้ำ
ใช่นะ
อ่ะ
เรียนว่ายน้ำเหรอ
ใช่แกแกไปว่ายฝึกว่ายน้ำอยู่ใช่
เออแต่ช่วงนี้เขาเก่งนะออกงานเดี่ยวบ่อยมากเลยอ่ะ
เออ
โอ้ใช่เนาะ
เออ
ออกเยอะกว่าพ่อแล้วนะ
เออ
เกินไปนะ
<laughs> พ่อพ่อเริ่ม
ลูก
พ่อเริ่มหวั่นๆไหมออกงานเยอะแบบพ่อเนี่ย
เฉยๆครับเราเป็นครอบครัวเดียวกันครับผม
เออ เออ
ได้ข่าวว่าเตรียมจะมา train ลูกเราจะบินต่างประเทศแล้ว
ใช่ครับ Train to Busan ครับ
เออ
แล้วแล้วที่เขาไปเรียน
เกาหลี
อ๋อ
ว่ายน้ำที่เขาไปเรียนว่ายน้ำนี่ไปงานไหน
ไปเกาหลี
อะไรนะ
ที่ไปเรียนว่ายน้ำนี่จะไปงานไหน
เขาจะไปที่ฮ่องกงครับว่ายไปนู่นเลย
เออ
ก็คือ
เราเรา train ลูกยังไงลูกจะไปงาน fan meet อย่างเงี้ย
เออพอดีลูกอาจจะแบบช่วงนี้ก็แบบไปเรียนร้องเพลงครับผมเรียนร้องเพลงเรียนแบบเดินพาเหรดอะไรเงี้ยครับผมแกชอบช่วงนี้แกชอบเดินพาเหรด
อ่า เออ
ควงควงกระทงกระทาเหมือนเหมือนคนแก่เนาะยืนเป็น่
ใช
เออโอเคไม่เมื่อยอะไรหรอกครับ
เออ
ก็คือ เครื่องบินลูกขึ้นไม่ได้ก็เลยฝึกให้ลูกว่ายน้ำไปฮ่องกง
ใช่ครับคือผมคือเราคำนวณกันดูแล้วว่าแบบเอ้ยถ้าเกิดจะเดินเข้าประตูประตูของเครื่องบินอ่ะมันขนาดมันไซส์มันอาจจะเข้ายากครับ
อ่า
เออ
หรือเข้าได้เนี่ยอาจจะเดินติดช่องโดยสารก็เลยรู้สึกว่ามันลำบากกับผู้โดยสารท่านอื่นก็เลย
เออ
ให้ให้แกว่ายน้ำไปดีกว่าครับ
ว่ายน้ำไป
เออไป
ใช่ครับผม
กะว่ากะว่าใช้เวลากี่เดือนกว่าจะถึง
ก็คิดว่าเอองานมีวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมใช่ไหมครับก็เนี่ยประมาณหนึ่งเดือนเต็มเนี่ยครับก็น่าจะเป็นเวลาที่ดีที่แกจะว่ายไปได้
เออ ก็เลยเริ่ม
ล่วงหน้าไปก่อนเรา
ใช่แค่ระยะระยะทางมันประมาณเออน่าจะประมาณ
เลย หลายไมล์อยู่นะหลายหลายพันไมล์อยู่นะ
หลายพันหลายพัน
กี่ได้กี่ไมล์นะเนาะประมาณพันห้าร้อยไมล์ใช่ไหมครับก็ว่ายวันละโอ้โห
เออ
วันละห้าสิบไมล์ถึงไหมเนี่ย โอ้เออเดี๋ยวต้องฝึกให้แกว่ายเร็วขึ้นแล้วแหละ
เออก็ก็ต้องเริ่มปล่อยตัวไปก่อน
ก็คงถึงแกก็ผอมเลยแหละ
<laughs>
อืม